จะมีการประกาศวันหยุดเพิ่ม ช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลพูดถึงในที่ประชุมคณะกรรมการระดับชาตินะครับ เห็นชอบให้มีการกำหนดวันหยุดพิเศษในช่วงสัปดาห์การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกซึ่งเราเป็นเจ้าภาพไง
อืมนะฮะ ใช่เป็นภาพ
16 พฤศจิกายนถึง 18 พฤศจิกายนก็คือพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์
อืมนะฮะ
พฤศจิกายนนะ
ครับ
ประกาศให้เป็นวันหยุด
วันหยุดพิเศษ3 วัน
เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นแนวทางปฏิบัติเช่นเดียวกับที่ไทยเป็นประธานการประชุมสุดยอดอาเซียนซึ่งเราเคยมีอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เอกชนก็แล้วแต่จะพิจารณาแต่ราชการหยุดรัฐวิสาหกิจหยุดนะฮะทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจร
ครับ อืม
อำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้เข้าร่วมประชุม
ครับ
รวมทั้งเพื่อให้การรักษาและก็ความปลอดภัยผู้นำของเศรษฐกิจเอเปกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นะฮะ ครับ
ในส่วนราชการที่มีความจำเป็นต้องให้บริการประชาชนอย่างเช่นโรงพยาบาลศาลตลอดจนธนาคารให้พิจารณาตามสมควร
อืม ครับ
ทั้งนี้เรื่องวันหยุดต้องรอเสนอให้ที่ประชุมก็ต้องรอครม.อนุมัติก่อน
ใช่เขาเตรียมเสนออยู่นะฮะ